ลงในตอนเนี่ย นั่นนี่คือเรื่องที่จะจะดีแม่แม่จะ เฮ้ยไม่ได้ต้อง ไอ้ต้องลืมเจอเร็ว จะ จะอุบัติตั้ง ตายไม่ตันนะกับกูนะกูนะ จริง เนี่ยพลำนะกับกูนะ สุโรจักไม้นี่นี่ปันตะกริดนะ ปันตะกริดนะเว้ย เห็นไหมปักก็ตำเนียบยอดออกใกล้แล้วได้ยุบสภาอ่ะ มึงกลัวไหมไอ้แก้วปันตะกริด ไอ้โต้กราดไหมล่ะโต้ปันตะกริดเออไม่ตีกราดเลยดีควันเนาะพอจอดี ลมเลยกูลาบเลย
เก่ง เก่ง
ใช่
เก่งดูแลตัวเองดีๆนะ
มันเป็นเรื่องเรา
คือเก่งก็รู้ใช่ไหมว่าเขาจะมีครอบครัวแล้วอะ คือมันแบบมันไม่มีเวลาให้กับเพื่อนมันเมื่อก่อนใช่ไหมแบบ คือเมื่อก่อนเรามีไรหรอกได้ก็ต้องเป้อะ ไปไหนก็ไปด้วยกันลุงก็เอาใช่ไหม แต่ว่าคือคนที่มีครอบครัวบางทีมันแบบ มันพูดยากอะ
ไรไร บ้าปนเลยเราหูเลย
ไม่คือก็เป็นห่วงเตงไง เตงต้องดูแลตัวเองดีๆนะ เขาไม่เคยมีเวลาให้กับเตงเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ คือแบบบางครั้งครอบครัวมันก็สำคัญอะแบบ มันพูดยากใช่ปะ
ไอ้ไรไม่รู้ บ้าปนแล้ว หีได้เมียก็เงาก็ว่าไร
เจ้างามหัวอิดนาปิดจวนมอง พี่มาเที่ยวต้องหลงมองเจ้าลาดหัวอิด เพียงตาจบตาแม่ก้างเอาหัวมันมานิดแอบรักจอมโตมาดูลูกมิตรห้ามปิดปีคิดไม่ปอง ขี้ควันเหลืองเดียนดังเรียนจะนี สามเดือนแปลงตี นารีปีนี้ยืนจอง น้องเป็นแม่กา เห็นนางงามเก่งแล้วก็อยากบอกรักเธอเมื่อเจอได้มองข้ามน้ำคลองไรคิดติดคลอง ห้าเดือนที่ปีนี้ตัวปีรักเธอ
เออ สวัสดีเลยค่ะ ฉันนี่แม่ไม้ค่ะเออพวกไม่มีค่ะคนไหนอะค่ะที่รักน้อง คนไหนอะค่ะ
เออรุ่นหน่อยต้องดูแลตัวเองเยอะๆเนาะ คือถ้าได้เมียแบบนี้ เราก็ไม่กล้าก้าวก่ายใช่ปะ คือมันเป็นเรื่องของครอบครัวไงมันพูดยากอ่ะ
คนไหนอะกะที่รักน้อง สัญญาแล้วต้องเอานะครับเพราะฉันเสียขาในหน้ามาตีหนึ่งแล้วค่ะ คนไหนอะกะที่รักน้อง ใจไปแลกเลยอะกะ
ไงเก่งมึงเอาที่ แล้วเอาตีเพื่อว่าแควนมึง
แล้วว่ากูใครอดวะเนี่ย
รักเมียมาอะกะ คนไหนอะกะที่เจอนู่นนุย ที่รถเครื่องนู่นไปบอกกันกะ ที่เจอนู่นนุยคนไหนอะกะพี่เจอไรอะกะ
ผมเจอเตงครับเอ้เอ้เตงกันคู่เอ้เตงกันคู่
มึงง่ายกูยืมคน กูขอได้รับต่อเลื่อน
ก็เลยยืม